กองทุนการศึกษาโรงกลั่นน้ำมันเอสโซ่ศรีราชา และพนักงานมอบทุนการศึกษานักเรียนป่านหนึ่งล้านสองแสนบาท เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา ที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายวรจักร สถาพรภิญโญ นายอำเภอศรีราชา เป็นประธานมอบทุนสนับสนุนการศึกษา กองทุนการศึกษาโรงกลั่นน้ำมันเอสโซ่ศรีราชา และพนักงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยนางจินดาถนอมรอด นายกเทศมนตรีนครแหลมฉบัง นายไพบูลย์เสริมศาสตร์ หรือโตบางแค นายกสมาคมสื่อมวลชนศรีราชา โรงกลั่นน้ำมันเอสโซ่ศรีราชา บริษัทเอสโซ่ประเทศไทยจำกัดมหาชน ที่สนับสนุนการศึกษาจากเงินบริจาคของพนักงานจำนวน หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ให้กับนักเรียนในเขตพื้นที่อำเภอศรีราชา ภายใต้โครงการกองทุนการศึกษาโรงกลั่นน้ำมันเอสโซ่ศรีราชา และพนักงาน ซึ่งในโอกาสนี้ นายอนุวัฒน์รุ่งเรืองรัตนากุล ผู้จัดการโรงกลั่นน้ำมันเอสโซ่ศรีราชา และดอกเตอร์ทวีศักดิ์บรรลือศิลป์ กรรมการบริษัทมหานครจำกัดเอสโซ่ประเทศไทย จัดมอบทุนการศึกษาจำนวน สี่ร้อยห้าสิบห้า ทุน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นประถมศึกษา สามร้อยเก้า ทุน ทุนละ สองพัน บาท ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ทุน ทุนละ สามพัน บาท และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เจ็ด ทุน ทุนละ สี่พัน บาท ให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์หรือด้อยโอกาส โดยการคัดกรองจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานทางการศึกษา และผู้บริหารของโรงกลั่นน้ำมันเอสโซ่ศรีราชา ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ โดยกองทุนการศึกษาโรงกลั่นน้ำมันเอสโซ่ศรีราชา ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้วยความตระหนักถึงความสำคัญทางการศึกษาของเยาวชนในท้องถิ่น และมุ่งมั่นที่จะมอบโอกาสทางการศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนที่ด้อยโอกาส และขาดแคลนทุนทรัพย์ อันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศในอนาคต โดยมีพนักงานบริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชน และบริษัทเอ็กซอนโมบิลจำกัด ร่วมกันบริจาคทุนเพื่อสนับสนุนการศึกษาในครั้งนี้ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการดำเนินธุรกิจของบริษัท ที่ส่งเสริมให้พนักงานได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไป News ยี่สิบสี่ พิทยาทิพย์ศรีภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน